วันนี้เรามาบ้านผมเองนะครับอาจารย์ย่านวัดแดงธรรมชาติเขาบอกกันว่าวันที่จะพบร่างนางเอกสาวที่หายตัวไปในแม่น้ำมีดาราผู้ชายคนหนึ่งมากราบพ่อโตบอกว่าขอให้พบร่างน้องพอออกไปปุ๊บวันนั้นก็เจอร่างเลย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ไปไหนเนี่ย
ดูจระเข้ ที่นี่เจ้าที่แรงมากเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีดวงจิตวิญญาณที่เขาเป็นคู่กรณีของแม่พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
อยู่ที่นี่ค่ะ ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
จ้ะ
ณเรศนี่เป็นคนที่เขาเคยตายแล้วเหรอคะ แล้วไม่ใช่แค่นะแม่พี่ก็ตายไปแล้ว
เหรอ น่ะ
เคยที่ว่า แกดุมากเลยนะตอนตายใหม่ๆอ่ะ
ในความรู้สึกผมและในชีวิตผมผมไม่เคยกลัวใครเท่ากับ
ติดตามพร้อมกันในช่องส่องผี พุธนี้สองทุ่มสิบห้าทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก อืม